ดีนะครับ วันนี้ก็มาเรียนต่อนะครับนะ ในวิชากฎหมายนะครับนะ นะครับของปราบปรามหญิงนะครับนะเป็นแนวข้อสอบเก่านะครับ ที่อาจารย์ไปค้นคว้ามาไปศึกษามาแล้วมารวบรวมนะครับ แล้วประมวล แล้วก็นำมาพิมพ์ แล้วก็นำมาสอนใหม่นะครับนะ มาดูข้อที่สี่นะครับนะนายกเดินเล่นอยู่บนถนนสายหนึ่งนะครับ แล้วมีเด็กวัยรุ่นนะครับ มากระชาก โทรศัพท์ของนายกแล้ววิ่งหนีไป นะครับ ถือว่าวัยรุ่นคนนั้นมีความผิดข้อหาใดนะครับนะ นายกเดินเล่นอยู่บนถนนสายหนึ่งทันไหมนึกภาพตามครูนะ ว่าเขากำลังเดินเดินเดินไปแล้วก็เล่นมือถือไปนะครับ ในในมืออาจจะมี iPhone iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดก็ได้เนาะที่เครื่องนึงสี่ห้าหมื่นบาทเนาะ ก็วัยรุ่นก็เลยเห็นว่าโอ้นายกมันมีเงินนี่หว่าเนาะ โอ้เอา iPhone เครื่องหนึ่งสี่ห้าหมื่น โอ้ กระชาก แล้ววิ่งหนีเลยนะ วัยรุ่นก็เลยตัดสินใจ กระชากโทรศัพท์ของนายกแล้วก็วิ่งหนีไปนะฮะ นะครับ วิ่งหนีเลยวิ่งปุ๊บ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 ไปเลยนะครับนะ วัยรุ่นคนนั้นมีความผิดข้อหาใด นะครับ นะครับ ข้อหนึ่งลักทรัพย์ ข้อสองฉ้อโกงทรัพย์ ข้อสามวิ่งราวทรัพย์ ข้อสี่ยักยอกทรัพย์นะครับ ขีดคำว่ากระชากไว้โทรศัพท์โทรศัพท์ถือว่าเป็นทรัพย์นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำก็ตกทรัพย์ นะครับ โทรศัพท์ ก็เป็นทรัพย์นะครับ หรือ กระเป๋าสตางค์ก็เป็นทรัพย์นะครับ นะครับพวกนี้ตกทรัพย์หมดทั้งหมดนะเป็นทรัพย์สินของใครของนายกนั่นเองนะครับนะ แล้ววิ่งหนีวงกลมว่าวิ่งหนีไปนะครับ นะครับ ตกวิ่งราวทรัพย์นะครับ ตอบข้อสามนะครับนะวิ่งราวทรัพย์นะครับนะ ถือว่าทำการวิ่งราวทรัพย์นะครับนะ นะอันนี้ตอบข้อสามนะวิ่งราวทรัพย์นะฮะ นะครับทีนี้มาดูข้อห้านะครับ เอ่อเขาบอกว่าไม่ทำไม่ทำให้การสมรสสิ้นสุดลง นะครับ วงกลมว่าไม่ทำให้การสมรสสิ้นสุดลง นะครับ ก็ถามว่าข้อใดไม่ทำให้การสมรสสิ้นสุดลง นะครับ ข้อหนึ่งตายแน่นอนฮะสิ้นสุดครับ อันนี้สิ้นสุดนะ คู่สมรสตายเช่น คู่สมรสสามีหรือภรรยาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เสียชีวิตไป การสมรสจะสิ้นสุดลงอันนี้ถูก นะครับหย่า ถูกหย่ากันตามกฎหมายนะคุณต้องไปหย่ากันที่สำนักงานเขตนะครับนะ หรือถ้าตามต่างต่างจังหวัดก็คือพบกันที่อำเภอถูกไหม นะเขาเรียกว่าต้องไปจดทะเบียนหย่านะครับ จดทะเบียนหย่า นะครับ จดทะเบียนหย่าการสมรสก็สิ้นสุดลงสิ้นสุดลงเหมือนกันนะ นะครับ ศาลพิพากษาให้เพิกถอนการสมรสนะเพิกถอนในนี้คือเพิกถอนการสมรส ทำไมต้องเพิกถอนการสมรสล่ะสมมติคุณทะเลาะกันบ่อย นะผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย อ่าสามีภรรยาคู่นี้นะครับมีเรื่องอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เข้าใจกันเนาะ สรุปเลยไม่เข้าใจกัน นะครับ นะหนึ่งทะเลาะกันบ่อยสองไม่เข้าใจกันสามตบตีกันอย่างรุนแรงอย่างเงี้ยนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ยอม นะครับ นะอันนี้เป็นคดีที่แบบเกิดขึ้นบ่อยนะเป็นคดีในครอบครัวเนาะ ก็เกิดขึ้นบ่อยนะบางที มีการทำร้ายร่างกายระหว่างสามีภรรยานะ ภรรยาทำร้ายสามีสามีทำร้ายภรรยามันมันเกิดขึ้น จนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรับไม่ได้ละก็ฟ้องศาลครับ นะ ฟ้องศาล นะครับถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมหย่าก็ต้องฟ้องศาลฮะต้องฟ้องศาลพอศาลพิพากษาให้เพิกถอนการสมรส ก็ทำให้สถานะการสมรสสิ้นสุดลงถูกนะครับ แต่เขาถามว่าไม่ทำให้นะ ไม่ทำให้คือคู่สมรสไปบวช นะครับไม่ทำให้คือคู่สมรสไปบวช อันนี้คือไม่ทำให้นะครับนะ นะครับ อันนี้ก็คือทำไม่ทำให้การสมรสสิ้นสิ้นสุดลงนะครับ